สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าตัวหนึ่งนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือนี่เลย ชาเกะเอกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวหน้านะคะ ช่วยในเรื่องของผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ ลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดมาจากปลาแซลมอนนะคะ นี่ ชาKe8 แซลมอนพลาเซนต้าครีมนะคะ ตัวนี้ ภายในกระปุกจะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นกระปุกแบบนี้นะคะ เนื้อครีมนะคะ เข้มข้น เข้มข้นมาก นี่ เนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะ ซึมซับสู่ผิวได้รวดเร็วมากนะคะ และที่สำคัญเนี่ยไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่ผสมน้ำหอม ปราศจากน้ำหอมนะคะ นี่ซึมซับสู่ผิวได้รวดเร็วมากนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ลดริ้วรอยนะคะ ตัวนี้เนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปใช้กันนะคะ ตัวนี้มีออยรับประกันเรียบร้อยนะคะ อันนี้ นี่เลย ชาKe8 นะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย